มิติใหม่แห่งการลุ้นหวยของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องครับเบิ่งไปยิ้มไปมีความสุขถึงเลขจะบ่ถือก็มีความสุขคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเอากลับสวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวโด่งคนบางหมอลำสุขสุขคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมเข้ามารับฟังในคลิปนี้พี่น้องครับเป็นจังใดกันแน่ครับพี่น้องครับหวยที่ผ่านมาสิบหกนาฬิกาพี่น้องครับเป็นวันแห่งความหวังอีกหนึ่งวันของเฮาเนาะพี่น้องเนาะหลายผู้หลายคนกระถาลุ่นถารอนะครับเพื่อสิมีโศกสิมีลาภนำเพิ่นแน่เนาะพี่น้องเนาะเออแอดมินนี่ครับหงายท้องปางงางครับพี่น้องครับเอ้าบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับอีหลาแห่งคักพี่น้องครับอีหลาลุ่นหวยนี่เบิ่งไปหัวล่อไปพี่น้องครับมีความสุขกับแค่ได้เบิ่งอีหลามาลุ้นหวยมื้อนี้พี่น้องครับเพราะไม่ค่อยจะได้เห็นนะพี่น้องนะวันหวยออกแล้วอีหลาอุ๋งอิ๋งตื่นมาลุ้นหวยแบบนี้พี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันก่อนครับพี่น้องครับวินาทีอุ๋งอิ๋งลุ้นรางวัลเลขท้ายสองตัวพี่น้องครับไปครับ
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวเดี๋ยวกูสิโยนขวดทางออนไลน์
วันที่สิบสี่บ่มีอยู่จริงครับวันที่สิบหกนี่มีจริง
มาแล้วหมวกกันน็อกมาแล้ว
รวยๆฟังฟังอีก
ตีมันนี่
มี
กันดีกว่าแก่
อย่างนี้
เป็นยังไงนะครับพี่น้องครับได้เบิ่งได้เห็นแล้วบางส่วนบางตอนเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขออนุญาตและขอบพระคุณเสียนนท์นะครับช่องของเพิ่นไว้ณที่ตรงนี้นะครับได้นำคลิปของเพิ่นมาบางส่วนบางตอนพี่น้องครับเอออย่าไปว่าอีหลาเถาะพี่น้องครับอีหลาบ่ได้เป็นเจ้าแม่อย่างที่ผมได้พูดได้คุยได้บอกได้กล่าวมาแต่ต้นเนาะพี่น้องเนาะทุกครั้งทุกคลิปนะครับที่ผมเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกับอีหลาอุ๋งอิ๋งผมจะพูดเสมอว่าอุ๋งอิ๋งบ่แม่นเจ้าแม่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเป็นไปบ่ได้ดอกครับอีหลาสิบอกเลขทุกงวดถึกทุกงวดเป๊ะๆขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะเออมันเป็นความชอบส่วนบุคคลเป็นความชอบของพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นก็อยากได้ตัวเลขนะครับไปเสี่ยงโชคเสี่ยงเบอร์เพื่อนะครับมีโชคมีลาภกับเขากับซ้ำนั่นเนาะพี่น้องเนาะเออเพราะฉะนั้นแล้วจังใดก็แล้วแต่นะครับพี่น้องครับผมก็ยังเป็นกำลังใจให้อีหลาฮักอีหลาคือเก่าบ่มีเปลี่ยนแปลงพี่น้องครับเพราะอุ๋งอิ๋งไม่ได้บอกเลขผิดนะครับพี่น้องครับเพียงแต่เฮาเอามาจับผิดแค่นั้นเองนะครับพี่น้องครับเออเลขมันออกมาตัวใดบ่มีผู้ใดดูครับถ้ารู้จริงอย่างเงี้ยพี่น้องครับรวยไปโดนแล้วอีหลาอุ๋งอิ๋งก็คือสิเป็นเจ้าแม่ให้เลขแต่โดนแล้วบ่มาหลอกมาล่ำแบบนี้ดอกเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องครับอย่าไปว่าอีหลาเด้อพี่น้องเด้อเออเบิ่งด้วยความสนุกเบิ่งด้วยความสุขนะครับเห็นคลิปเบื้องต้นมาแล้วพี่น้องครับอีหลากระเสียวเนาะพี่น้องเนาะย่านถือขวดออนไลน์เพิ่นว่าพี่น้องครับนี่แหละครับความน่ารักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เออพี่น้องครับเห็นแล้วแล้วชื่นใจนะครับมีแต่ความสุขพี่น้องครับบอกแล้วเด็กคนนี้นะครับถึงจะอายุเยอะแค่ไหนนะครับจะโตอีกกี่ปีนะครับก็ยังเป็นเด็กน้อยในสายตาเฮาเนาะพี่น้องเนาะและที่สำคัญไปกว่านั้นอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อวันที่สิบแปดนี้นะครับอีกสองมื้อเท่านั้นนะครับพี่น้องครับผู้ใดหมานผู้ใดมีโชคมีลาภมื้อนี้ก็อย่าลืมนะครับกลุ่มปิดนะครับยังมียังถ่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อหรือผู้ใดบ่มีโชคบ่มีลาภโอ้ยไปบ่ได้แล้วบ่มีค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับก็เข้ากลุ่มปิดได้คือเก่าพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้ววันที่สิบแปดนี้ความสุขความสนุกยังถ่าเฮาอยู่นะครับพี่น้องครับเออจังใดก็เข้าทักทายไปที่แฟนเพจของเพิ่นแล้วกันเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้น้องไรอันและอุ๋งอิงเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับลูกชายแห่งชาติกับลูกสาวแห่งชาติรอมอบความสุขให้กับพ่อพ่อแม่แม่อยู่วันนั้นนะครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ผมมีอย่างมากมายไปกว่านี้แล้วครับพี่น้องครับขอแสดงความยินดีกับผู้ที่มีโชคมีลาภเนาะผู้ใดยังบ่ทันมีกะอย่าเพิ่งท้อเด้อพี่น้องเด้ออย่าเพิ่งท้อนะครับพี่น้องครับเพราะนะครับมันบ่แม่นมื้อของเฮาสักวันมันต้องเป็นวันของเรานะครับเช่นเดียวกันครับพี่น้องครับผมก็บ่ท้อครับเออสักมื้อจะต้องเป็นวันของเราเหมือนกันครับเอาคลิปนี้กิริยาวาจาใดที่กล่าวมาแล้วบ่ถือบ่ควรบ่สุภาพกราบขออภัยไว้ณที่ตรงนี้นะครับไม่มีเจตนาไม่ดีครับอยากให้เห็นอยากให้ฮู้แต่สิ่งดีๆนะครับพี่น้องครับอย่าไปซีเรียสมันต่อพี่น้อง